วัดบุ่งช้าง
แล้วทำไมไม่ได้อยู่ซะด้วย เดี๋ยวต้องถาม
ตำบลสะทอง อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์
เอามาด้านนี้เลยจ้า สำหรับบรรดาญาติโยมที่ยังไม่ได้ปิดทองลูกนิมิตนะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายปลายสุดแล้วปลายมือ วันพรุ่งนี้ก็โยมเอ้ย หน้าเวทีนี้ก็มีแล้วโล่ง เหลือแต่พระแก้วที่ตั้งไว้นี่แหละ พระชินราชโสธรนั่นแหละโยม นอกนั้นหมดนะ เก็บหมด และฉาก มีเหลืออย่างเดียวเนี่ย ซุ้มนี่เนี่ย จะเก็บออกหรือเปล่าท่านเนี่ย
ดูมีดก่อน ดูมีดก่อนจ้ะ
เรื่องของสมเด็จพระระฆัง หรืออาจจะวางพุทโธ แล้วนะต่อ เดี๋ยวเราก็จะมาแจกคนละแผ่นละแผ่นเลย ทิ้งในหลุมลูกนิมิตนะโยม แผ่นทองที่ให้ไปทิ้งในลูกเอกเลยนะโยมนะ อย่าไปเก็บกลับไปบ้าน ทิ้งในหลุม
ฮะ โอ้ โต โต
ไปเลย 5 ชุด โอ้โห ผู้สาวใส่วางกระเป๋านักเรียน วุ่นหมด รับเลย รับเลย แล้วเอาสมุดดินสอเด้อ ไปใส่ในหลุมลูกนิมิตนะ
ท้ายของเรา ทำบุญให้กับคนตายปี 2567 นั่งก่อน ถอดเลย ไม่ได้ใช้
กระเบื้อง บูชากระเบื้อง
ค่อยๆ จ้ะ กำลังดีจังเลย
ราชเสมานาเขเต สมันตา ตติโยชนะสหัสสานิ คัจฉาลปริเขเต รักขันตุ สุรักขันตุ นะ สัพพะทุกขังวินาสสันติ สัพพะโรคังวินาสสันติ ลักขณา อะระหัง วันทามิ สัพพทา สัพพะเทวา มัง ปะรายันตุ สัพพทา เอเตนะ มังคะละเตเชนะ สัพพะโสตถี ภะวันตุเม
เอาด้านนี้นะโยมจ๋า ด้านนี้เลยจ้า วิ่งมาใหม่มาด้านนี้เลย มาซื้อแผ่นทอง เอาไปไว้ในหลุมลูกนิมิตลูกเอกนะโยม กลางใจโบสถ์เลยจ้ะ
ไม่มีแล้วเย็นนี้ไม่มี
ถ้าโยมให้บูชา 100 แถมสมเด็จวัดระฆัง บางขุนพรหม แล้วแต่ใครจะหยิบเลือกได้นะ ของพิมพ์ไหนเนาะ ก่อนจะเข้าไปเข้าด้านซ้ายนะโยมนะ เห็นโพธิ์ทองอยู่นะโยมนะ เข้าด้านขวา เห็นโพงเงินอยู่นะ
จ๋า จับ จับ
ก็เสียบไปเลยคนละไม้ ก่อนจะเข้าไปก็ปิดเปิดประตูบุญซะก่อนนะโยม ซื้อที่ดินเป็นสินเป็นทรัพย์เป็นที่รองรับอุโบสถนะ เราจะได้เป็นเศรษฐีที่นาราชาที่ดินนะโยมนะ จะได้มีนาดอนให้เขาเช่า ไม่มีนาดอนก็ทำมีนาดำให้เขาเช่านะโยมนะ เราเป็นเศรษฐีเรามีที่ดินสบายเนาะ ถ้าเราไม่ทำไว้ก็คงไม่มี คนเราเกิดมาที่มีที่ดินตอนนี้นะ มีเพราะบุญเก่าโยม ยังไงก็ทำเอาไว้โยมนะ
ไปตัดในโบสถ์เลย
เอาละจ้ะคุณโยม
รีบไปเลย เดี๋ยวจะมีพระท่านนำตัดจ้ะ
เนี่ย อะไร
เลยนะ
แลกตังค์ด้านนี้เลย แลกตังค์ด้านนี้เลยจ้ะ
เอาถือมีดไปเลยจ้ะ ทำบุญหรือยัง ทำบุญเรื่องมีดหรือยังจ้ะ เอา ทีก็ได้
เสื้อแผ่นทองด้านนี้เลยจ้ะ
เอาตู้ไหนก็ใส่ไปได้
เอาแผ่นทองด้านนี้เลย แล้วแต่ศรัทธาจ้ะ เอาใส่ 100 นะ กี่คนจ๊ะ เอาคนเดียวนะ เอาสมเด็จวัดระฆังไป โยมไปจับพระองค์นะ โน้นธูปไม้ตอก โน้นธูปไม้จันทองเนาะ 20 บาทที่นั่นนะ นี่แผ่นทองต่างหากนะโยมนะ นี่แล้วแต่กำลังศรัทธา พระครูเข้าไปยัง มีคนถือมีดไปตัดหวายแล้ว ลูกนิมิตอีกแล้วจ้ะ
นะ วันนี้นะ ตอนเช้า เมื่อเช้านี้แกง
แลกตังค์กันนะ
แล้วนะ หม้อเบอร์ 43 หม้อเลยโยม หมดเกลี้ยงเลย
ปิดทอง น้ำหนักเลยใช่ไหม อะไร
แล้วก็นะ